วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดจะร้อนใจไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วก็ตายไป อย่าเอาใจไปคล้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาครั่งฝัน สิ่งที่แล้วให้แล้วไปก็แล้วกัน สิ่งที่ฝันยังไม่มาอย่าอาวรณ์ สิ่งใดๆไม่ใช่ของใครหมด ไม่ปรากฏว่าใครเป็นเจ้าของ แม้นเฝ้าห่วงเฝ้าห่วงปอง ก็จำต้องทิ้งไว้ในโลกา ใครเป็นคนอ่อนแอย่อมแพ้ก่อน แพ้หนาวร้อนอ่อนล้าแพ้ฟ้าฝน จะทำการสิ่งใดไม่อดทน ต้องยากจนตลอดชาติอนาถใจ พอไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้ไว้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้เฉลียงกาย พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปนั้นจะหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบายพ่อแม่ก็ชื่นใจ ชั่วเกตทีดีเกตหนคนทั้งหลาย จงขนขวายเฝ้าฝึกมันศึกษา ชั่วแล้วดีมีแล้วจนบนไปมา มีเวลากลับตัวจะกลัวเลย ประเทศดีมีธรรมจำเริญสี ประชาดีชื่นชมนิยมหมาย ทวยราชดีมีธรรมประจำกาย เป็นสีฉายชูประเทศเกียรติจำเริญ ผลที่เกิดแต่กรรมใครทำไว้ ท่านว่าไม่บุบสลายหายไปไหน ผลคงผลดลให้เห็นเร้นไม่ไกล ดีชั่วใสคงพบผลด้วยตนเอง อันลิงข้างกลางป่าจะมามัด สารพัดฝึกหัดได้ดังใจหมาย เราเป็นคนครูฝึกสอนจนแทบตาย เกิดเป็นคนเอาดีไม่ได้ก็อายลิง อยากได้ดีไม่ทำดีนั่นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำนักคำนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่าลีรอ ดีแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเอ่ย อันลูกดีพ่อแม่ท่านมีสุข แสนสนุกร่มเย็นเห็นสวรรค์ สุขเกษมอิ่มเอมเปรมชีวัน พ่อแม่นั้นสุขที่สุดเพราะบุตรดี ตนเตือนตนให้ผลผิด ตนเตือนจิตได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือน ตนเชเชิญใครจะเตือนให้ป่วยการ บุญจากการให้ทานบันดาลสุข บุญจากศีลปรอบปลุกสุขหันษา บุญจากการเจริญภาวนา เกิดปัญญาพบทางสว่างเอ่ย วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำเร็จเสร็จสมหวัง เมื่อวานนี้ผ่านไปไม่กี่รัง พรุ่งนี้ยังไม่ถึงจึงไม่ดี สุขหรือทุกข์หมอดูรู้ที่จิต ถูกหรือผิดหมอดูรู้ที่ผล ดีหรือชั่วหมอดูรู้ที่คน มีหรือจนหมอดูรู้ที่ธรรม หน้าตาดีก็มีหน้าจุราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่สามไม่งามเลย แม้นมันเพียรเรียนไปรู้ได้หมด เหมือนน้ำหยดเทลยาดอัดเต็มไห ศิลาหลักผักผักก็คอยไกล ชลาลายยังรู้แห้งเพราะแรงลม หยุดหัวใจไม่ให้คิดอริษยา หยุดวาจาไม่พูดชั่วมัวเหลวไหล หยุดตนเองหยุดกระทำสิ่งช้ำใจ หยุดไม่ได้คือหยุดทำซึ่งความดี พ่อเผื่อแผ่แม่ผูกพันลูกคุณเพิ่ม ปู่ค่อยสอนย่าค่อยเสริมเต็มดีให้ ลุงช่วยแนะป้าช่วยนำด้วยน้ำใจ สุขเกินใครชื่นเกินเขาบ้านเราดี ยามมีกิจหวังลูกเจ้าเขารับใช้ ยามป่วยไข้หวังลูกเจ้าเขารักษา ยามถึงคราวพ่อแม่หลับดับชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตาคราสิ้นใจ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ ลูกตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้ไว้ให้เลื่องลือ เป็นคู่มือปัญญาไว้ใช้หาเงิน พ่อและแม่นับวันแต่จะแก่เฒ่า จำจากเจ้าวันข้างหน้าละห่างเหิน ใช้ปัญญาลูกเรียนมามีค่าเกิน อย่าเพลิดเพลินเดินผิดไปตั้งใจฟัง ในวันนี้ความหวังแท้พ่อแม่นั้น ก็ใฝ่ฝันให้ลูกนี้นั้นมีหวัง ให้ลูกเจ้าเป็นคนดีมีพลัง ด้วยความหวังสร้างชาติไว้ให้เจริญ ก่อนจะจากพ่อแม่ฝากไว้ให้คิด เรื่องชีวิตอนิจจังไม่ตั้งมั่น อย่าประมาทชีวิตนี้ทุกวี่วัน จงสร้างสรรค์มันทำดีนี่ลูกเอ๋ย พระคุณพ่อแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อแม่เลิศกว่าสุธาทาน หาใครปานพ่อแม่ท่านนั้นไม่มี เปรียบพ่อแม่เป็นแสงทองของชีวิต ให้ความคิดให้ความรู้สู้สร้างสรรค์ ให้ความรักให้อบอุ่นคุณอนันต์ ลูกจงมันบูชาบุญคุณท่านเอ่ย พระคุณพ่อแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อแม่เลิศกว่าสุธาทาน ใครจะปานพ่อแม่ฉันนั้นไม่มี เปรียบพ่อแม่เช่นคมทองของลูกๆบอกผิดถูกเป็นแนวทางให้สร้างสรรค์ มอบความรักให้ความรู้อยู่ทุกวัน แล้วลูกมันรู้คุณท่านนั้นหรือยัง หาสิ่งใดในโลกสามตำหาเถิด ว่าประเสริฐเลิศแท้แพ้ทุกสิ่ง พระคุณท่านนั้นเหนือใครใหญ่จริงๆรวมทุกสิ่งนั้นอย่างแพ้แม่ทุกคน พระคุณท่านนั้นประมาณกันสิ้นสุด แม้นสมมติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน เป็นมือก้อนพอละลายในสายชน ทั่วแห่งหนในสมุทรสุดนาที เปรียบเทียบเขาพระสุเมรุที่เด่นลา เป็นปากกามาจมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวัดความดี พระคุณนี้ที่แม่ท่านนั้นทำมา เขียนพนาเส้นดินฟ้ามหาสมุทร เขียนจนสุดเขาพระสุเมรุที่เด่นลา แต่ไม่สุดสิ้นบุญคุณมารดา จึงนับว่ายิ่งใหญ่กว่าฝน้ำดิน ลูกกราบซ้ำพระธรรมแท้ในแม่แก้ว ลูกรู้แล้วพระคุณนี้ไม่มีสิ้น แม่เลี้ยงลูกด้วยคุณธรรมข้ามฟ้าดิน ลูกทวินบูชาล้นจนวันตาย งานวันเกิดอันยิ่งใหญ่ของใครนั้น ฉลองกันในกลุ่มคนลุ่มหลง ลงล่ามยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดคงทรงตัวท่านเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งนั่งหงอยเหงาน่าเศร้าแท้ คือหญิงแก่นั่งเหงาเพราะคอยหาย โอ้วันนั้นท่านทุกหล่นตนแทบตาย แม่คลอดสายเสียโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบจะคลายวันตายแม่ ปวดท้องแท้ปวดเท่าไรแม่ไม่บ่น แม่อุ้มท้องหวังปองลูกปลูกเป็นคน เติบโตจนมาวันนี้นั่นเพราะใคร แม่เก็บกายสายเลือดไหลในวันนั้น กลับเป็นวันลูกสุขสันต์เลี้ยงกันใหญ่ ได้ชีวิตแล้วกลับลงตะนงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตเจ้าดื่มเหล้าแทน เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนา แล้วหันมาเลี้ยงแม่นั้นสุขแสน เลี้ยงอย่างดีอาหารยาค่าตอบแทน ได้สุขแสนว่าลูกเลิศประเสริฐเลย พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ตอนหนึ่ง ช่างซาบซึ้งประทับจิตคิดเสมอ ทุกย่างเท้าก้าวไปไม่เผลอหรือ ภาวนาอยู่เสมอว่าใกล้ตาย ประหนึ่งเขาจงโคสุที่คา ยิ่งใกล้เข้าใกล้เข้ามาน่าใจหาย น้ำตาโคไหลนองต้องเด่นสาย ทุรนทุรายเพื่อชีวิตอนิจจา สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุด ยึดสมมติมดกันใหญ่ทำไมนา หยุดสักนิดแล้วคิดพิจารณา มรณาแล้วทุกสิ่งต้องทิ้งวาง นั่นของเขานี่ของเรานั่นเขายิ่ง อันความจริงมีอะไรในโลกกว้าง ปรงเสียเถิดเป็นสุขทุกทุกทาง ไตรลักษณ์วางใกล้จิตคิดให้ดี ความรู้ผิดรู้ถูกไม่ผูกวาย จิตไม่ไหวเพราะสงบอย่าคบทวน จิตรู้แจ้งเห็นจริงสิ่งแปรปรวน จิตนั้นล้วนบริสุทธิ์เป็นจุดเดียว ความคิดเห็นต่างๆแปรวางหมด จิตรู้รสพระธรรมไม่เกาะเกี่ยว จิตรู้จิตล่ำไปสบายเที่ยว จิตไม่เที่ยวทางกามมีความเย็น ความสุขทุกข์ที่ปรากฏล้วนเกิดดับ จิตระงับดับไปไม่ตื่นเต้น จิตรู้แจ้งรูปนามตามกฎเกณฑ์ ทุกสิ่งเป็นอนิจจังทั้งกายใจ อย่าดูหมิ่นบุญธรรมจำนวนน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้นทุ่มน้ำเปิดงายรับสายชน ยังเต็มล้นอุทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปด้วยไม่ลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคงบุญย่อมส่งสู่สถานวิมานทอง อย่าดูหมิ่นบาปธรรมจำนวนน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้นตุ่มน้ำเปิดงายรับสายชน ยังเต็มล้นอุทกที่ตกลง อันคนโง่สั่งสมบ่มบาปบ่อย ทีละน้อยทำไปด้วยใจลง ย่อมเต็มด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคงบาปย่อมส่งสู่นรกตกต่ำพลัน สเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เก็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสกิตะปริโยทปนัง การชำระกิจของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานัสสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโตตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง จันอาทิตย์ไม่กลับไปลับลา เจอแจ่มจ้าจรัสประภัสสร ส่วนสัตว์โลกรักโลกสุขอาวรณ์ใหญ่จึงจรจากลับไม่กลับมา ทั้งชั่วดีมีจนบนโลกนี้ ต้องจบที่มรณังยกังคา ชีพไม่รู้ร้อยปีมีอัตรา ถึงเวลาตายแน่แท้ทุกคน เช้าชอเลาะสนุกหูผู้เป็นมิตร พอสายปริชีวาสขาดนุสน สายร่วมพัดร่วมสนุกไรทุกทน บายหลงกลมัจจุราชฟัดฟันตาย บายฟังเทศฟังธรรมงามโสภิต พอคำปริชีวาสลงขาดหาย คำสอนลูกสอนหลานขานนิยาย ดึกใจวายวุบวับดับทันที ในตอนดึกปรึกษาการงานธุระ เร่งเกณฑ์กะสารพันพิธันพิธี พอเช้าลงคงสงบจบชีวี ไปเมืองผีเพราะเราท่านนั้นหมดบุญ พระคุณบิดามารดาหาใดเท่า สิ่งใดเล่าจะเทียบเปรียบปานไกล พระคุณท่านมากยิ่งกว่าสิ่งใด จะมีใครสามารถอาจขนาม โลกมนุษย์กว้างใหญ่ไพศาลนัก ยังประจักษ์สัดส่วนคำนวณหา นภาอากาศกว้างใหญ่สุดสายตา อาจวัดวาสัดส่วนคำนวณกัน มหาสมุทรสุดฝั่งอัดยังได้ อีกพงไพแนวป่าพนาสัน ขุนคีรีดาราอาทิตย์จันทร์ สัดส่วนนั้นอาจกะได้ประมาณ แต่พระคุณพ่อแม่แน่มากหนัก สุดยากจากประมวลคำนวณขาน ทราบแต่ว่ายิ่งใหญ่หาใดปาน จึงเทิดท่านเป็นพระพรหมประถมเทพครู เพียงคำเดียวซึ้งในหัวใจแล้ว ดังดวงแก้วควรค่ามหาศาล เพียงคำเดียวคือแม่แต่โบราณ จวบถึงการบัดนี้มิเปลี่ยนไป แม่เหมือนดังเทพธิดามาบังเกิด เพื่อชูเชิดโลกกว้างสว่างไสว ดุจเพ็ญจันทร์ส่องล่าอาทิตย์อุทัย โลกสดใสเพราะแม่แผ่ใบบุญ โอพระคุณอุ่นเกล้าของเหล่าลูก ความพันผูกหนักแน่นเหมือนเขาคุณ แม่จุติจากสวรรค์อนันต์คุณ เพงามสุนปลุกลูกปลุกชีพมา จากชีวิตในท้องแม่ครองคุม แม่ทนอุ้มท้องหนักเฝ้ารักษา แม่ยิ้มแย้มสุดซึ้งประหนึ่งยา ทิพโอชาชูเชิดลุกเกิดกาย แม่คลอดลูกระหยอ่อนนอนระลิก แม่ยังพลิกตัวมาแบกตาชาย ประคองลูกอิ่มอิ่มในยิ้มพลาย เพราะสมหมายได้สุนตะกุลวง วัยลูกเล็กสุขสนไม่บ่นว่า ได้เมตตามุ่งหมายให้สูงส่ง เพื่อเป็นสีชูเชิดเทิดเผ่าพง ประหนึ่งหงเหนือเผ่าละนกกา วัยเติบโตใจแม่ยิ่งแน่หนัก แม่ยังรักยิ่งห่วงยิ่งห่วงหา ลูกอยู่ไหนใจแม่แผ่เมตตา ข้ามขอบฟ้าฝากลูกอยู่ทุกวัน สุดแผ่นดินสิ้นแผ่นฟ้ามหาสมุทร มิอาจฉุดรักแม่ให้แปรผัน อมตะความรักประจักษ์ครัน คือมิ่งฝันรักของแม่แต่หนึ่งเดียว เมื่อเดียวมาก็เดียวไปขอให้คิด ทุกชีวิตย่อมประจักษ์เป็นหลักฐาน เมื่อเปล่ามาก็เปล่าไปไม่เกื้อการ ถึงเราท่านก็เช่นนั้นละการมี เมื่อคราวมานั้นแน่แบบแก้ผ้า ถึงคราวลาผ้าห่อพลอกผี สินสมบัติสารพัดในปฐพี ของโลกนี้จะเอาไปชะไหนกัน ถ้าคนตายเอาไปได้แล้วล่ะ โลกนี้จะมีอะไรให้เห็นหัน คงหมดสิ้นเสียจริงทุกสิ่งอัน แม้นสวรรค์ก็ต้องหมดโปรดตองดู เมื่อเป็นคนครองชมสิ้นสมบัติ ทั้งบ้านวัดก็เพียงชมผสมสู่ เมื่อเป็นผีหมดสิทธิ์เชิดเชิดชูหมดของกูของแกแท้ของใคร คนที่ตายเหมือนเป็นครูผู้สอนศิษย์ โปรดได้คิดตรองงามตามวิสัย ยึดซากศพที่เราใช้เผาไฟ สอนตนให้งามตระหนักตำหลักมี บุญและบาปซาบซึมจิตดื่มชัด เป็นสมบัติข่าวไกลไปเมืองผี ทั้งสองครองคู่ใจยึดไมตรี บุญบาปนี้ติดตามไปไม่ห่างเรา บุญที่สร้างสมงามกรรมลิขิต ตามเป็นมิตรส่งสุขกันทุกเศร้า ท่านเปรียบไว้ให้เห็นเป็นเช่นเงา คอยไต่เต้าตามตนทุกหนไป ยามมีกิจหวังลูกเจ้าเขารับใช้ ยามป่วยไข้หวังลูกเจ้าเขารักษา ยามถึงคราวพ่อแม่หลับดับชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตากระสิ้นใจ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ ลูกตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้ไว้ให้เลื่องลือ เป็นคู่มือปัญญาไว้ใช่หาเงิน พ่อและแม่นับวันแต่จะแก่เฒ่า จำจากเจ้าวันข้างหน้าละห่างเหิน ใช้ปัญญาลูกเรียนมามีค่าเกิน อย่าเพลิดเพลินเดินผิดไปตั้งใจฟัง ในวันนี้ความหวังแท้พ่อแม่นั้น ก็ใฝ่ฝันให้ลูกนี้มีความหวัง ให้ลูกเจ้าเป็นคนดีมีพลัง ด้วยความหวังสร้างชาติไว้ให้เจริญ ก่อนจะจากพ่อแม่ฝากไว้ให้คิด เรื่องชีวิตอนิจจังไม่ตั้งมั่น อย่าประมาทชีวิตนี้ทุกวี่วัน จงขยันหมั่นทำดีนี่ลูกเอ๋ย หาสิ่งใดในโลกสามตำหาเถิด ว่าประเสริฐเลิศแท้แพ้ทุกสิ่ง พระคุณท่านเหนือกว่าใครใหญ่จริงๆรวมทุกสิ่งนั้นยังแพ้แม่ทุกคน พระคุณท่านนั้นประมาณกันสิ้นสุด แม้นสมมติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน เป็นมือก้อนพอละลายในสายชน ทั่วแห่งหนในสมุทรสุนที เปรียบเทียบเขาพระสุเมรุที่เด่นล่า เป็นปากกามาจมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวัดความดี พระคุณนี้ที่แม่ท่านนั้นทำมา เขียนพนาสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร เขียนจนสุดเขาพระสุเมรุที่เด่นล่า แต่ไม่สุดสิ้นบุญคุณมารดา จึงนับว่ายิ่งใหญ่กว่าฝน้ำดิน ลูกกราบซ้ำพระธรรมแท้ในแม่แก้ว ลูกรู้แล้วพระคุณนี้ไม่มีสิ้น แม่เลี้ยงลูกด้วยคุณธรรมค้ำฟ้าดิน ลูกทวินบูชาล้นจนวันตาย ยามมีกิจหวังลูกเจ้าเขารับใช้ ยามป่วยไข้หวังลูกเจ้าเขารักษา ยามถึงคราวพ่อแม่หลับดับชีวา หวังลูกยาช่วยปิตากระสิ้นใจ พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ ลูกตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้ไว้ให้เลื่องลือ เป็นคู่มือปัญญาไว้ใช่หาเงิน พ่อและแม่นับวันแต่จะแก่เฒ่า จำจากเจ้าวันข้างหน้าละห่างเหิน ใช้ปัญญาลูกเรียนมามีค่าเกิน อย่าเพลิดเพลินเดินผิดไปตั้งใจฟัง ในวันนี้ความหวังแท้พ่อแม่นั้น ก็ใฝ่ฝันให้ลูกนี้มีความหวัง ให้ลูกเจ้าเป็นคนดีมีพลัง ด้วยความหวังสร้างชาติไว้ให้เจริญ ก่อนจะจากพ่อแม่ฝากไว้ให้คิด เรื่องชีวิตอนิจจังไม่ตั้งมั่น อย่าประมาทชีวิตนี้ทุกวี่วัน จงขยันหมั่นทำดีนี่ลูกเอ๋ย